ฝืนมองไล่น้ำน้ำตาลิง ไม่มีน้ำจะทำนา ผม แน่บรรดาให้ชาวอีสานตะอื้นกลืนกรำกุลาบ ไล่ปองแห้งตายโอ้นายกาโปรดเมตตาเนื้อคนจน
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับหิ้วถุงนี่มานี่ รีวิวช่วยรีวิวให้กับFC ให้กับร้านค้าที่ เป็นช่อง เพื่อนหรือเป็นช่องที่เป็นพ่อครัวแม่ครัวกับช่องโดโด้พาเที่ยวนะนี่อะไรผมหิ้วอะไรมานี่ครับ นี่คือ นี่ครับ นี่ เอาให้เพื่อนๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่เห็นไหมครับ นี่คือไก่ย่าง จ่าปรีชานะ ไก่ย่างจ่าปรีชา นี่ ไก่ย่างจ่าปรีชา เพื่อนๆอาจจะคุ้นหูไหมหรือว่า ถ้าไม่คุ้นหู ถ้า FC รุ่นเก่าเคยดูคลิป ของ ร้านอ้นนอมครัวเตาถ่านจำได้ไหมครับเพื่อนๆอ้นนอมครัวเตาถ่าน กับไก่ย่างจ่าปรีชาเนี่ยคือคนเดียวกันนะฮะ ถ้าเพื่อนๆย้อนไปดูคลิปอ้นนอมครัวเตาถ่าน ซึ่งเขาทำกับข้าวทำอาหาร ตอนเช้าขายตอนเช้า เสร็จแล้ว10 โมงเขาก็ไปขายไก่ย่างจ่าปรีชานี่แหละ ก็ วันนี้ ไปธุระแถวโรงพยาบาลธนบุรีฮะ ก็เลยผ่านไปก็เลยแวะอุดหนุน ก็เลยมาบอกข่าวครับว่า ร้านอ้นนอมอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะฮะก็ยังขาย อาหารเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าไม่นั่งแต่ว่าร้านอ้นนอมเนี่ยเขาเมนูตอนเช้าๆอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ไก่ย่างจ่าปรีชาก็ยังขายเหมือนเดิม นะครับก็มารีวิวให้เพื่อนๆฟังแล้ววันนี้ตอนบ่ายครูตั๊กก็เตรียมจะทำ ส้มตำนะเตรียมทำส้มตำอยู่แล้ว ก็เลยซื้อมาเดี๋ยวครูตั๊กตำส้มตำหรือตำถั่วไม่รู้ล่ะแล้วก็มากินกับไก่ย่างจ่าปรีชา เขามีสูตรพิเศษฮะนี่ อยู่ในท้องของไก่เขานะเขาหมักพริกไทยกระเทียมรากผักชีไก่ย่างจ่าปรีชาเนี่ยหอมมากนะครับเป็นสูตรของเขาเอง ขายอยู่ในซอยโรงพยาบาลธนบุรีมากว่า 20 ปีแล้ว นี่ผมเอามาโรยครับเอามาโรย นี่ รีวิวนะ รีวิวให้ฟรี แล้วก็อันนี้ซื้อเขา ตัวละ120หรือ110 บาทนี่แหละแต่ว่า ตัวนี้ ก็ตัวใหญ่เนี่ยนะใส่เต็มจานแต่ว่า สนิทกันลดให้เหลือ100 เดียว <laughs> เหลือ100 เดียว ลดลาวาศอกให้ครับนี่ ว่าชอบพอกันชอบพอกัน นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไปดูครูตั๊กตำส้มตำก่อนแล้วเดี๋ยวมาชิมไก่ย่างจ่าปรีชากัน น้ำจิ้มก็ทำเองนะน้ำจิ้มเขาเนี่ยมีทั้งสองอย่างน้ำจิ้มหวานพี่โดชอบแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วก็หอม นะฮะ เป็นหอมสูตรของเขาอ่ะเป็นแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มหวานเนี่ยโดโดชอบมาก จ่าปรีชาเขารู้ว่าโดโดชอบให้น้ำจิ้มมาสักขนาดนี้เลยครับนี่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 เดี๋ยวไปใส่ถ้วยเดี๋ยวไปใส่ถ้วย เดี๋ยวไปดูครูตั๊กตำส้มตำนะแล้วเดี๋ยวมากินด้วยกัน ขอเอานี่ไปใส่ถ้วยก่อนแล้วก็ ไปดูครูตั๊กตำส้มตำครับไป
สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะวันนี้ครูตั๊กก็อาจารย์ซื้อไก่มาใช่ไหมครูตั๊กก็จะมาทำ ส้มตำโคราช ส้มตำครูตั๊กนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะตำใส่เครื่องปรุงก็ ตำโคราชก็ไม่มีอะไรมากก็ต้องเพิ่มถั่วนะคะถั่วลิสงคั่วใหม่ๆที่ทำจากไอ้ผัด อะไรเราวุ
พริกผัดไทย้
นเส้นผัดไทยนะคะ
ที่ลืมใส่เต้าหู้เหรอ
<laughs> มันไปหาซื้อไม่ได้ก็เลยลืมบอก FC ไปFC ค่ะเนี่ยครูตั๊กก็เป็นการถนอมอาหารพริกนะคะพริกครูตั๊กถนอมอาหารไว้เนี่ยพริกเนี่ย2 อาทิตย์กว่านะคะเนี่ยที่ครูตั๊ก
นี่ล้างก่อนล้างอะไรยังไง
ล้างก่อนล้างเดี๋ยวครูตั๊กมีวิธีเดี๋ยวครูตั๊กก็ จะนำเสนอให้ FC ดูนะคะว่าเก็บยังไงที่ให้พริกมันยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะเนี่ยครูตั๊กก็มีวิธีนะคะเดี๋ยวยังไง FC ไปติดตามชมนะคะการถนอมอาหารเรื่องผักนะคะมีค่ะมีในคลิปนะคะครูตั๊กก็จะใส่พริกก่อนค่ะ สัก4 เม็ดพริกยังสดอยู่เลยนะคะ2 อาทิตย์นะคะ
ครกส้มตำอยู่ในรถนะฮะไม่ได้ออกมา
ครกส้มตำอยู่ในรถอาจารย์ไม่ยอมเอามา
เพราะว่าแกจะไปส้มตำสัญจรก็ไม่ได้นั่น
โอเคนี่ก็ยังปิดไว้ใช้เหมือนเดิมนะคะนะ ปิดไว้ค่ะ2 อาทิตย์ก็เข้าตู้เย็นไว้เหมือนเดิมนะคะ จะใส่รสไม่เผ็ดมากจะใส่พริกแห้งด้วยนะคะอันนี้พริกแห้งนะคะพริกแห้งโขลกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พริกแห้งใส่ทั้งพริกแห้งพริกแดงจินดานะคะ แล้วตามด้วยนี่ค่ะถั่ว ไอ้ตำโคราชต้องใส่ถั่วด้วย แล้วโขลกให้ถั่วละเอียดนิดนึง แค่นี้พอนะคะ คุณตั๊กก็จะมาปรุงนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว <coughs> ชอบเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ อาจารย์ชอบเปรี้ยวหวานเค็มนะ แล้วก็ มะขามนะคะน้ำมะขามที่คุณตั๊กทำไว้นะคะเนี่ยยัง 3 อาทิตย์แล้วนะคะเนี่ยน้ำมะขามนะเป็นตั้งแต่ต้นเดือน <coughs> เมษานะคะ ใส่น้ำมะขามก่อนค่ะ เปรี้ยวนะคะน้ำมะขามมันจะชูรสให้อร่อยนะคะ คุณตั๊กก็จะใส่มะเขือนะคะ มันจะ มะเขือเปราะหน่อยตำโคราชนะคะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลา1 ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าต้มนะคะ
เขาทำสะอาดมาแล้วฮะเดี๋ยวนี้
ปลาร้า2 ช้อน
เขาทำสะอาดมาแล้วก็เหมือนกับ ถ้าเป็นชาวบ้านก็คือเอาไปต้มมาแล้ว ปลาร้า
น้ำปลาร้า
เดี๋ยวนี้ทันสมัยฮะ
ทันสมัยแล้วค่ะ ตำโคราช ครกอ่ะอยู่ที่รถ <laughs> ไม่ได้เอามาสักที
ครกส้มตำ
ครกส้มตำ ตักก็จะใส่นี่นะคะ น้ำมันมะนาว มะเขือเทศนะคะ น้ำมะนาว
ไหนตำส้มตำตำโคราชพูดอีสานนะเดี๋ยวจากช็อตนี้ห้ามพูดไทยนะ พูดอีสาน
แต่มันเปรี้ยวหลายก็ค่อยๆใส่เอา
พูดดังๆเราต้องภูมิใจในความเป็นคนภาคอีสาน
มะเขือเทศนะคะคุณตาก็เก็บไว้มะเขือเทศเนี่ยเก็บไว้2 อาทิตย์แล้ว
พูดอีสาน
มะเขือเทศเนี่ยเราเก็บไว้2 อาทิตย์แล้วยังไม่ทันเน่าเลย
เช้าขโมยไปทำ
เก็บไว้สองอาทิตย์ยังแจ๋วอยู่เลย
แล้วขโมยไปทำอาหารอีสาน
ใส่ซะ
ตั้งแต่คลิปนี้จนสุดคลิปห้ามพูดไทยนะพูดไทยจะปรับให้พูดอีสาน
โอเคใส่แค่2 ลูกพอ
พูดอีสาน
ใส่แค่2 ลูกพอ <laughs> ใส่ถั่วด้วยค่ะใส่ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว มันสิล่นโคกได้ เดี๋ยว
ตำแลกปั้นได
ตำให้มันแหลกก่อนแล้วให้บักฮุงใส่ มันจะได้กรอบเอามะละกอใส่บักฮุงใส่
เดี๋ยวจะเอาถือไม้เรียว
เถื่อกระเทียม เพราะว่า
เผลอพูดไทยจะตี
มะละกอมันบักฮุงมันไหนมันหลายโพดบักถั่วมันหลายโพดเอาแค่นี้พอ
นั่น
เอาใส่กินกับก็ได้ ส้มตำ คือตักชอบเคี้ยวถั่วเด้อ <coughs> มันสิแซ่บบ่ต้องไปซิมดอกมันสิแซ่บอยู่ ถั่วตำโคราชคือสิแซ่บแห้งใส่ถั่ว ทั้งพริกสดพริกแห้งรวมกันเลย ชิม คุณชิมบ่
บอ ซิมล่องเบิง
ซิมลองเบิง กูตักก็สิซิมลองเบิง แซ่บหลาย แซ่บแล้ว ไม่ต้องปรุงอีก
เอาบอซิมเดอร์ให้เจ้าของซิมโลด
ฮะ ตำโคราชกับที่แซ่บหลาย
แซบบ่แซบก็ต้องเอิ้นว่าแซบ เจ้าของ
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
แซ่บหลายหลาย
เสียดายบ่มีปลาร้าเป็นตอน
บ่มีปลาร้าเป็นตอนเขาบ่กินกันเดี๋ยวนี้เขากินต้องสุกๆเขาบ่กินแบบนั้นแล้วสมัยนี้เขาต้องกินสุก
ฉีกตอนปลาร้า
บ่ มีแล้วสมัยนี้
มันบ่ม่วนมันบ่แซ่บ
แซ่บหลายนี่ก็แซ่บแล้ว
โอ้ยหอม หอมปลาร้าหอมมะนาวหอมพริก
พริกแห้งทั้งพริกสดมันสิแซ่บหลาย
เอิ้น FC ไปซิมล่องเบิ่งเด้อ
FC ไปซิมลองเบิงเด้อไปกินกับขนมจีน ส้มตำครูตั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำบักหน้าไอขามันสิเสีย
โดสวัสดี FC ยัง
สวัสดีเสียยัง
สวัสดีครับก่อน
ครับอ่ะ
สวัสดีครับเร็ว โดกินอะไรเนี่ย สวัสดีครับยังเนี่ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวระหว่างรอแม่ร้องหนึ่งเพลงไหม
รอแม่นะ ร้องเพลง
เพลงอะไร
น้ำตาลุยตัน1 2 3ติดดิน
อ่ะ
แย่ แต่ กระแหง ต้นใบไม้ต้องแน่ แรงมานี่นี่ ฟื้นมองไล่น้ำน้ำตาลิง ไม่มีน้ำจะทำนา พร้อม แน่บรรดาให้ชาวอีสานตะอื่นกลืนกรำกุลาบ ไล่ปองแห้งตายโอ้นายกาโปรดเมตตาเนื้อคนเดิน เวนตาม บาปนำ โอเวนตามกระนำกรรม อีคน น้ำแล อาจรวมท่วมปีตน
สมกับเป็นลูกอีสานนะเนี่ย
บาเบื้องบนนุ่มตามประดาม
โอ้ยสมกับเป็นลูกอีสานค่ะแค่โดโด โอเคเก่งมาก
น้ำตาคนไทยนี่ชาวอีสานร้องไห้
จบยัง อ่ะ
เลือดใจ หลังดี
โอ้โหเยี่ยมเลยเก่งมาก
แม้ชีพมาลายนอนใต้ดินช่วยฝันดินนึกว่าเอาบุญ
โอ้โหเก่งมาก เก่ง
จบยัง
จบแล้ว
โอ้จบแล้วหิวอะสิ
นี่
ครูตั๊กทำอะไรให้โดโด้กิน
ไอ้ผัดไอ้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ไหนดูสิ
เอาพอก่อนลูก
เอาถ้วยเอา
จริงไหม
นี่ผัดเองนะครูตั๊กไม่ได้ซื้อมานะผัดเองแต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำนะฮะ
ผัดเอง ผัดเอง กินไปลูก สมตำไม่ใช่แซ่บผักหลาย
อ่ะ เป็นไงอันนี้นี่ไก่ย่างจ่าปรีชาส้มตำ
อันนี้กิน
ครูตั๊กถือสองจานทำปกอีกทีก่อน
พี่ด้วยหิวแล้ว
ปล่อยพี่โดกินไป วันนี้ต้องเปิดแอร์นะฮะกรุงเทพร้อนมาก ไหนโอ้โห ส้มตำอะไรนะ
ส้มตำโคราชหรือส้มตำอุดรก็ได้
ว่าวอีสาน กับอะไร
กับไก่ย่าง ขนมจีนขนมเส้นบ้านเฮาจ้า
มารับประทานกันครับ
FC มากินน้ำกันเยอะจ้า มากินน้ำกัน
นี่ครับ ในขนมจีนอันนี้ขนมจีน มีผักแกล้ม
พี่โตอร่อยมากนะ
นี่ฮะ นี่ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆไก่ย่างจ่าปรีชาเนี่ย
เครื่องปรุงเยอะ
คลิปนี้เป็นคลิปโปรโมทให้จ่าปรีชาเขานะ หรือร้านอ้นนอมเนี่ยฮะเนี่ยอยู่ในพุงเขายัดเนี่ย น่าจะเป็นอะไรคุณลองชิมคุณลองบอกดิเป็นใช่ไหม
เป็นเครื่อง
กระเทียม
กระเทียม
รากผักชีพริกไทยใช่ไหมหอมไหม
รากกระเทียม หอม
แล้วนี่ครับตำ
ตำโคราชแต่ว่าสาวอุดรเป็นคนตำ <laughs> สาวอุดรเป็นคนตำแต่ว่า
กินไปเว้าอีสานไปโลดเด้อ
ว่าไป
ว่าต้องเว้าไทย
แซ่บบาโดโด
โดโดกินอันนู้นก่อนนะแล้วค่อยกิน ไก่ย่างจ่าปรีชานะ ขอ drink หน่อยครับ drink นี่ วันนี้จะกินคนเดียวหมดกลม <laughs> ไม่รู้กลมไหน มาชิมครับ ไก่ย่างจ่าปรีชา เดี๋ยวพูดมาจนถึงกลางคลิปครูตั๊กจะว่าอะไร
ไอ้ขนมจีนคุณตั๊กก็นึ่งใหม่นะคะนึ่งสุก
นึ่งมาแล้วเนาะ
นึ่งทุกอย่าง เราต้องฆ่าเชื้อโรคด้วยความร้อน
มาบังขวดมาบังจ่าปรีชาของผมซะแล้ว พูดมาตั้งนานเดี๋ยวเพื่อนบอกแล้วอยู่ตรงไหน จริงๆร้านจากเอ้าลืมน้ำจิ้มไก่ มาแล้วครับนี่น้ำจิ้มไก่เขามีสองแบบ แบบแจ่วกับแบบหวาน พี่โรชอบแบบหวาน จ่าปรีชา คุณอ้น ชื่อพี่อ้นแต่ไม่รู้ชื่อจริงเปล่าจ่าปรีชานี่ไม่เคยถามนะฮะ อันนี้เกะกะนานแล้วกินซะเลย
อะไรอย่างนี้
น้ำจิ้มหวานก่อน
ไก่
เมื่อกี้พูดไว้ว่า
กินไก่ต้องกินมือถึงจะอร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มหวานไปใกล้พี่โดไป พูดค้างว่า พูดตั้งนานว่าร้านอยู่ไหนอ่ะคุณเนี่ยต้องมีตรงนี้เนี่ยผมชอบมาก ครูตั๊กไม่ค่อยชอบกลิ่นพริกไทยใช่ไหม พี่โดไปเติมน้ำ ร้านจ่าปรีชาอยู่ตรงไหน อยู่ในซอยโรงพยาบาลธนบุรีนะฮะ เขตบางกอกน้อย
น้อย
หรือว่าใกล้ๆกับตลาดพันนกนั่นแหละ ของเขาเนี่ย รับรองว่าสูตรไม่เหมือนใคร นะครับ แล้วกลิ่นรสชาติไม่เหมือนใคร ขอกระดาษแผ่น ใส่กระดูก ลืมหยิบจานมาใส่กระดูกเอาวางแล้วขี้เกียจลุกละ กลิ่นรสชาติไม่เหมือนใครแล้วเนี่ย จ่าปรีชาเขาจะรู้ว่าผมชอบตรงนี้มาก ชอบ พริกไทยกระเทียมรากผักชีของเขามาก ให้เยอะ แล้วเขาเป็นแบบสับนะไม่ใช่ตำนะ แล้วผมดีใจมากเลยที่ครูตั๊กไม่ชอบกลิ่นพริกไทย ครูตั๊กไม่แย่งกิน <laughs> จ่าปรีชาเขาจะให้ ส่วนเนี้ยที่ยัดในพุงของไก่เนี่ยมาให้ผมเป็นพิเศษ
เห็นว่า
อิ่มยังไม่เอาไก่เหรอ
อร่อยไหม
อิ่มแล้วตาลอยแล้ว
ในท้อง
วันนี้กินทั้งวันดูท้องเลยแล้วกินน้ำเยอะด้วย
ท้อง
นั่งก่อน เดี๋ยวอิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยร้องเพลงให้พ่อฟังตอนท้ายนะ ร้านเขาก็ อยู่ในซอยโรงพยาบาลธนบุรีฮะ เดี๋ยวผมเอา คลิปที่เคยถ่ายทำที่ร้านเขานะ เอาไว้ตรง end screen แล้วกันครับ
ไก่อร่อย
อร่อยไหม
นุ่มนุ่มแล้วก็ หอม
กินไก่เพลินลืมกิน
เรื่องกลิ่นส้มตำของภรรยา
เดี๋ยวจะเสียใจ
ก็จะเสียใจนะมันแซ่บหลาย
<laughs>
ตำโคราช บ้านเอง
เข้ากันเข้ากัน ครูตั๊กเนี่ย
ทำอะไรไม่ให้ชิม
อีสานกุมภาวาปีพูดไม่เหมือนโคราชใช่ไหม
บอก ทำพูดแบบทางชัยภูมิ แม่เป็นคนชัยภูมิ แม่เป็นคนอำเภอบำเหน็จนรงค์ แต่ย้ายไปอยู่อุดร ตายายพาไป
แล้วครูตั๊กเกิด อะไรกุมภาวาปี
เกิดอยู่กุมภาวาปี
กุมภาวาปี
อุดรธานี
บ้านครูตั๊กเป็นเกาะด้วยไม่ใช่เหรอ
เป็นเกาะ
ผม งงมากอะตอนไปจีบครูตั๊กแรกๆครูตั๊กพาไป บ้านแรกๆบอกต้องข้ามน้ำด้วย
ข้ามแม่น้ำเปล่า
<laughs> บ้านครูตั๊กไม่หมู่บ้านครูตั๊กอะเป็นเกาะนะฮะ เล่าให้เพื่อนๆฟังดิ
บ้านเป็นเกาะแก้วพิสดาร
บ้านชื่อบ้านดอนแก้ว มีประวัตินะบ้านเป็น
มีของ
บ้านครูตั๊กเนี่ยเป็นชุมชนเก่าแก่นะ เป็นชุมชนเก่าแก่นะเก่าแก่เรียกว่า พ่อแม่อพยพมา ตั้งรกราก แล้วเกาะบ้านครูตั๊กเนี่ย
มาจากลาวกับมี
อืม
ญาติพี่น้องอยู่ฝั่งลาวกับมี ทุกเมื่อนี่ก็อยู่ประเทศลาวกับมี
อืม อืม แล้วก็
ญาติทางแม่อยู่ลาวกับมี
มีประวัติอะที่เขาบอกว่าอะไรนะ บ้านดอนแก้ว
แก้ว
บ้านครูตั๊กอะมีเจดีย์ เป็นเจดีย์
ขึ้นเป็นของ
เล่าให้ฟังนี้ตำนานเป็นยังไงคน
กรม ศิลปากรขึ้นไปขึ้นแล้ว
อืม
ก็ มีพระธาตุเจดีย์บ้านดอนแก้วอ่ะ
วัดมหาธาตุเจดีย์
อืม
ตื่น
ด้วยบอกอะไรคือให้ถูกพระมหาอะไร
ไอ ชื่ อวัดอะไรลูก
วัดมหาธาตุเจดีย์บ้านดอนแก้ว
เออเก่ง บ้านใครอ่ะ บ้านใครอ่ะ โดว่าพูดนะบ้านใครบ้านใคร
วัดป้าบอก
บ้านป้าบอกบ้านคุณอะไร บ้านคุณอะไร
คุณยาย
บ้านคุณยาย
ยายชื่ออะไร
ยายคำนา
แล้วคุณยายไปไหนแล้วอ่ะ
ไปจังหวัดแล้ว
โอ้ยายไปสวรรค์แล้ว
คือที่ครูตั๊กพูดเมื่อกี้เนี้ย ประวัติความเป็นมาบ้านครูตั๊กเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเกาะ อยู่กลางแม่น้ำปาวใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ก็ทำสะพานแล้ว แล้วก็ คน สมัยพ่อคุณอะสมัยพ่อครูตั๊กนี่คืออพยพมาใช่ไหม อพยพมาแล้วก็
ตายาย
ตายาย อพยพมาปรากฏว่าคนโบราณโบราณไปเจอ เจดีย์อยู่ในป่า
เจดีย์
บ้านครูตั๊กอะ อำเภอกุมภวาปีเนี่ยถ้าใครไปแล้วไม่ได้ไปกราบ พระธาตุเจดีย์บ้านดอนแก้วเนี่ยถือว่าไปไม่ถึงนะฮะแล้วก็
ก็เด็ก ไปไม่ถึง
คนอุดรเนี่ยก็เคารพนับถือนะ
ขึ้นชื่อ
เจดีย์เก่าแก่พอๆกับพระธาตุพนมนะ
พอๆกับพระธาตุพนมเลยอาจจะก่อนก็ได้เพราะเขาขึ้นทะเบียนเป็นกรมศิลปากรแล้วไปขึ้นทะเบียนแล้ว
รูปทรงเจดีย์
เหมือนพระธาตุพนม
เป็นทรงแบบพระเจ้าพนมอ่ะ ไม่ใช่เจดีย์ระฆังคว่ำเหมือนเจดีย์แถวแถวภาคกลางนะฮะ แล้วก็ตอนนี้กรมศิลปากรก็ไปขึ้นทะเบียนนะเป็นโบราณวัตถุ จริงๆถ้าเป็น FC รุ่นเก่าๆลองไปดูนะฮะ คลิป playlist ที่ผมไปบ้านครูตั๊กนี่ไปทำกับข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อนๆก็จะเห็นพระธาตุเจดีย์ พระธาตุเจดีย์บ้านดอนแก้ว
เราไม่กินไก่ไหมกินไก่ไหม
แล้วก็
กินไก่ไหม
กินไหม
กินว่าไม่เอา
เอาให้พ่อ เอาไก่ให้พ่อ
ตักให้พ่อ
ใส่พ่อ
พระมหาธาตุเจดีย์บ้านดอนแก้วแล้วก็ เป็นจุดเชื่อมต่อไปเที่ยวบ้านครูตั๊กเนี่ย ก็จะใกล้กับอะไรคุณ ทะเลบัวแดง
สกลนครทะเลบัวแดง
อาจจะมีคลิป
ทะเลบัวแดง
ที่เพื่อนๆเห็นน่ะที่ครูตั๊กนั่งอยู่แล้วก็มี ดอกบัวแดงอ่ะ
สวยงามมาก
อยู่ข้างหลังนะอยู่ในเรือ
ถ้าไปช่วงเทศกาลปีใหม่นะ
นั่นแหละ ก็คือใกล้ๆบ้านครูตั๊กนะ แล้ว ที่พูดว่าบ้านครูตั๊กเป็นเกาะเนี่ย มีเรื่องเล่าสมัยเด็กครูตั๊กเนี่ย เกือบจะไม่ได้มาเป็นครูตั๊ก ที่เห็นทุกวันนี้ กี่ขวบนะตอนนั้น
ประมาณ
เล่าเองเล่าเองเล่าเอง
ประมาณป .4
พออะไร
ป .4
คือเมื่อก่อนไม่มีสะพาน
ต้องนั่งเรือมา
เล่าเล่า
ต้องนั่งเรือมาข้ามเรือมาเรียนในตัวอำเภอ
อืม
แล้วพอดีเรือมันเรือเขาเรียกว่าเรือหางยาวอ่ะ เรือหางยาวมันรั่ว มันเลยล่ม
เลยจม
มันเลย
เรือรั่วแล้วคนโดยสารนั่งมาก็ปริ่มใช่ไหม
เรือ นักเรียนทั้งหมดเลย
อืม
แล้ว เรือมันเลย ล่มจมไปเลยกับน้ำอ่ะ
ว่ายน้ำเป็นบอ
เป็น
อืม
พี่โดไม่อยากให้แม่พูดอีสาน พูดสิเพราะว่าอะไรเปล่าก็คิดถึงยายก็ต้องพูด ยายเลี้ยงแม่มาเข้าใจไหม ยายส่งเสียแม่เรียนมาก็ต้องพูดถึงยาย
เล่าให้จบเลย
เรือมันก็ จมลงไปในน้ำก็พี่ชายอ่ะเรียนอยู่มศ.5ดึงผม แล้วก็ กระเป๋านักเรียนเนี่ยปล่อยทิ้งเลยแล้วก็ว่ายน้ำ
ลาก
แล้วก็เกาะเรือแล้วก็พากันยกเรือแล้วก็
ไม่ใช่เขาบอกลากไปเอาไปนั่งไว้บนกอ อะไรนะกอสวะกอผักตบชวาอะไรเปล่า
ไม่ก็เรืออีกลำหนึ่งมาเขาก็มาช่วย
อืม
แต่คุณตั๊กก็ลอยคอได้อยู่ก็ว่ายน้ำได้อยู่นะตอนนั้นป.4 หลังจากนั้นพอเป็นอย่างนี้แม่ก็เลยให้มาอยู่กับพี่ชายมันทุลักทุเลมากเวลาหน้าฝนอะไรต่างๆมันลำบาก ก็เลยมาอยู่กับพี่ชายในตัวอำเภอก็เลยมาอยู่พี่ชายตั้งแต่ป.4 เทอม2เลย
อืม
ก็มาเรียน ตัวในอำเภอแล้วก็มาเรียนในเมือง
คือไม่ข้ามน้ำไปข้ามน้ำมาแล้ว
ใช่แม่ไม่ให้แล้ว
มันนอนบ้านพี่ชาย
อันตราย บ้านพี่ชายก็เป็นครูพี่ชายเป็นครูอยู่ในตัวอำเภอ
ก็เลยขยับฐานะจากเด็กบ้านนอกคอกนามาอยู่ในตัวอำเภอนิดนึง
อืม
เพื่อนๆอยากฟังประวัติครูตั๊กต่อนะมี เกร็ดชีวิตกว่าจะมาเป็นครูตั๊กตอนนี้อีกเยอะนะฮะ ก็คอมเมนต์มาชอบฟังไม่ชอบฟังเดี๋ยว พูดไปพูดมาบอกว่า มาพูดเรื่องอะไรไม่อยากฟังนะ ก็คอมเมนต์มานะครับถ้าชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ ซีรีส์ครูตั๊กกว่าจะมาเป็นครูตั๊กวันนี้กินส้มตำไปนึกถึงบ้านไป พอโดโด้ร้องเพลงน้ำตาลูกอีสานก็อินใช่ไหม
อินคิดถึงแม่
โดอยากร้องเพลงอีกไหม
คิดถึงยาย
ได้
พอแล้วเนาะไม่ต้องร้องแล้วเอาไว้ให้เพื่อน FC ฟัง ถ้าอยากฟังโดโด้ร้องอีกให้กดอะไร
กดไลค์
ไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด sub
กด subscribe ให้น้อง
ดูหน่อยครับ
ไปงั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ ไก่ย่างจ่าปรีชา ก็จะไปซื้อ เดี๋ยวผมเอาคลิป ไว้ตอน end screen นะเพื่อนๆลองเข้าไปดู อร่อยมากฮะขายประมาณ 10 โมงเช้าถึงจะออกมาขายนะ ขายถึง 5 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่งอะไรหมดแล้วนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ เพื่อนๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตั๊กทานเผื่อนะคะ
โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย <laughs>
บ๊ายบาย แน่บรรดา ให้ชาวอีสานตะอื้นกลืนกรำกุลาบไล่ปองแห้งตายโอ้นายกาโปรดเมตตาเนื้อเนื้อคนเดินเออเออเออ